สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมอย่างเป็นทางการ ซึ่งแหมหลายคนพูดถึงเยอะทีเดียว คือโดยส่วนใหญ่อาจจะมองว่าทางเขมรหรือชาติก่อนหน้านี้ทำได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามที่ดูทุ่มเทให้กับพิธีเปิด ซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าไทยเนี่ยรอบนี้งบน้อยมากๆ จริงๆผมมองในแง่ดีนะครับว่าเราเนี่ยพยายามผสมผสานเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของเราคือก็คือพยายามใช้ความแปลกใหม่ แต่ว่ามันอาจจะมีจังหวะที่มันไม่ไหลลื่น มีจังหวะที่แบบว่าผิดพลาด <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคหรือว่าอะไรบ้างแต่โดยรวมผมมองว่าการนำเสนอดีนะครับ แล้วบางทีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในพิธีเปิดเนี่ยมันทำให้ลดต้นทุนได้ ขณะที่ของทางพิธีเปิดการแข่งขันคราวที่แล้วของเขมรเนี่ยเขาเหมือนจะจัดใหญ่นะครับใช้จำนวนคนมากเลยนะครับในการแสดงหรือว่าอะไรต่างๆ แต่ว่า ในจุดนั้นในข้อนั้นของเขาเนี่ยเขาก็มีความไม่พร้อมเพรียงเหมือนกันแล้วก็คืออาจจะมีปริมาณคนเยอะไม่พร้อมเพรียง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะของเราเนี่ยใช้ลักษณะเป็นเป็นภาพเป็นใช้แสงสีอาจจะไม่เท่าเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราก็พยายามใช้เทคโนโลยีพวกฮิสโตแกรมหรือว่าอะไรต่างๆ พยายามสอดแทรกมานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็ดูแปลกใหม่มีการมีพยายามฉายภาพหรือว่าอะไรต่างๆ เข้ากับการแสดงดูแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่ ความสามารถ <laughs> ทักษะของการแสดงหรือทักษะของคนที่มามามาร่วมแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ็ตสกีเรื่องของว่ายน้ำอะไรต่างๆ แล้วก็พยายามสอดประสานกัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันจะดูแปลกใหม่กว่าครั้งที่ผ่านมาผ่านมาอาจจะไม่ได้ใช้งบเยอะแต่ว่าก็พยายามทำให้ฮือฮาขณะที่ของชาติอื่นเนี่ยเขาจะเน้นคนเยอะแล้วก็เน้น เน้นความสามัคคี แต่ว่ามันต้องซ้อมกันนานนี่จริงๆแล้วมันเป็นจุดหนึ่งที่แสดงเห็นนะครับว่า เราเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวน้อยเราก็เลยใช้วิธีแบบนี้ประยุกต์หรือว่าอะไรต่างๆ แต่ว่าเราก็มีความทันสมัยแล้วก็เทคโนโลยีด้วย นี่นะครับก็จะมีอะไรแบบว่าเหมือนดูทันสมัยดูไฮเทคมีอะไรแปลกใหม่ดูดีอ่า แต่ว่ามันก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายคนอาจจะดูไม่พอใจ เนี่ยครับ ก็ออกมาสวยแล้วก็แปลกแต่อย่างว่านะครับก็คือเวลาเป็นพิธีเปิดพิธีปิดอะไรเนี่ยถ้ามันจำนวนคนเยอะมันจะดูอลังการแล้วก็คือฮายิ่งถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมการแสดงกิจกรรมที่เป็นแบบว่าเป็นการเข้าจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นแบบดูดี แต่ของเราเนี่ยจำนวนคนเท่าที่เห็นเนี่ยน้อยแต่ว่าเราก็ใช้คนที่เป็นคนดังๆ คนที่มีชื่อเสียงแล้วก็แสดงความสามารถอย่างเจ็ตสกีเนี่ยที่ออกมาผมก็ดูว่าดีนะครับแล้วก็มี มี flyboard มี wakeboard หรือ flyboard นี่นะครับมี flyboard ซึ่งก็ทำได้ดีจะมีจังหวะที่ที่ผมเห็นไม่ไม่ผิดถ้าถ้าดูไม่ผิดนะครับก็คือเจ็ตสกีเนี่ย ของของคนหนึ่งมีปัญหาเครื่องดับ <laughs> ต้องแก้ไขหรือว่าอะไรกันใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็เรื่องของการว่ายน้ำเรื่องของระบำสี่ภาคอะไรต่างๆ พยายามเอามาสอดประสานกันนะครับถือว่าเอาไปพัฒนาต่อได้แต่ว่าครั้งนี้อาจจะดูติดติดขัดบ้างโดยรวมแล้วนะครับถ้าเทียบกับงบหรืออะไรเนี่ยผมมองว่าก็ดูดีทำกันเต็มที่แล้ว ช่วงที่ใช้ flyboard เนี่ยถือว่าค่อนข้างได้รับเสียงเสียงฮือฮาเลยนะครับก็บินว่อนไปว่อนมาพร้อมฉายแสงไปด้วยมันก็จะดูสวยงามเลยเหมือนเป็นภาพจาก ภาพตามจินตนาการประมาณนี้ อีกไฮไลท์หนึ่งเลยที่น่าสนใจก็คือแบมแบมนะครับออกมาก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าบางคนอาจจะมองว่ามันดูจับยำยำกันเอามาผสมนู่นผสมนี่คือมันก็ประมาณนั้นครับแต่เราก็พยายามพยายามทำให้มันไหลลื่นหรือว่าไปด้วยกันได้ ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็มันจะมีบางช่วงที่ มันจะดูยืดเยื้อ ในบางช่วงช่วงที่มันผมมองว่าไม่สำคัญเนี่ยน่าจะตัดหรือว่ารวบรัดนะครับแต่ว่ามันก็มียืดเยื้อบ้าง ไปไปมามาไฮไลท์ของงานอยู่ที่นี่ครับ <laughs> สมเด็จพระบรมราชินีนะครับ เข้าร่วมเดินก็คือทรงเข้าร่วมขบวนด้วยเพราะว่า ท่านเนี่ยเป็นนักกีฬาเรือใบนะครับผม ดังนั้นเราจะเห็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาร่วมถือป้ายด้วยแล้วก็ได้รับเสียงเยอะมากๆอย่างที่ทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้เสด็จไปเยือนจีนกับทางในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้รับคำชื่นชมกับทางจีนเยอะนะครับ ถือว่าเป็นสีสันได้เหมือนกันครับสำหรับการ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบนะครับ ก็จะมีความวุ่นวายอะไรบ้างอย่างประเด็นที่คนพูดถึงเยอะก็คือ ช่วงที่มีการออกมาร้องเพลงบางทีรู้สึกว่าจะเน้นร้องเพลงเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เข้าใจแหละเอามาให้มันเหมือนกับเอาต่อจอคิวอะไรให้มันงานมันดูเต็มๆแต่ว่ามันก็เยอะไปแต่ว่าช่วงระบบเสียงดูมีปัญหานะครับตอนที่ผมนั่งทำงานไม่รู้ว่าใครร้องผมนึกว่าโอ๊ยทำไมใครร้องเนี่ยเสียงไม่ดีเลยพอออกมาเป็น All V Violet นะครับแล้วก็มีโต้ง ทู พี รวมไปถึง Fucking Hero ปรากฏว่ามาดูแล้วคุณภาพเสียงของของระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆมันดูไม่ค่อยได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทันสมัยเลยดูดีครับ แล้วก็ช่วงเกี่ยวกับ ย้อนประวัติเจ้าภาพซีเกมมีช่วงหนึ่งที่เป็นของอินโดนีเซียคือหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแต่ว่าไปเอาภาพมันคือภาพมันมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับแต่ว่าก็ว่าภาพนั้นเป็นภาพที่ ในอัฒจันทร์ของสนามเนี่ยเป็นธงชาติสิงคโปร์นะครับแต่ว่าเป็นภาพจากการการแข่งขันซีเกมที่อินโดนีเซียปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะถูกแล้วแต่ว่าจังหวะที่ไปเอาภาพมานี่มันไม่ได้เลย แล้วก็แน่นอนนะครับว่าตัวเอกของงานเลยก็คือน้องเทนนิสมาจุดคบเพลิงครับก็ไม่ต้องไปปีนหรือว่าใช้รอกหรือว่าอะไรให้มันอันตรายนะครับ มาจุดตรงนี้แล้วก็ใช้แสงสีระบบเทคโนโลยีให้ดูเหมือนกับว่าไฟเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนก็ดูดีไปอีกแบบ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนพูดถึงก็คือการเดินเข้ามาของทางนักกีฬาเขมรตอนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าเห็นใจแต่ว่าก็มีเรื่องดีๆเพราะว่า ก่อนในช่วงซ้อมเนี่ยในช่วงเหมือนกับว่าขอต้อนรับนักกีฬานี้เป็นเป็นช่วงก่อนงานจริงนะครับในช่วงหัวค่ำเนี่ย ตอนที่พูดถึงนักกีฬาต้อนรับนักกีฬากัมพูชาก็มีเสียงโห่เลยนะครับมีเสียงโห่แบบดังเลยขณะที่ชาติอื่นก็เฮอันนั้นก็คือเป็นช่วงวอร์มนะครับช่วงซ้อมไม่มีอะไรแต่ว่าพอมีนักกีฬาเข้ามาจริงๆซึ่งเข้ามากันน้อยนะครับแต่ว่าเขาก็มา ก็ไม่มีเสียงโห่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับไม่มีเสียงโห่ก็ถ้าเป็นชาติอื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเฮฮากรี๊ดส่งเสียงเชียร์สำหรับเขมรเนี่ยเขาก็แหม <laughs> ก็ก็ก็คือเข้าใจจิตใจคนไทยนะครับไม่มีส่งเสียงหรือไม่มีอะไรเลยมันก็จะค่อนข้างเงียบเงียบไปเลยนะครับแต่ก็ยังดีที่ไม่โห่แล้วก็มองตรงนี้แต่ก็เห็นใจคนถือป้ายเพราะคนถือป้ายก็เป็นคนไทยนะครับ น้องก็คงจะรู้สึก เจือนๆเหมือนกันว่าเอ๊ะไม่มีเสียงอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถส่งเสียงเชียร์บ้างอะไรบ้างได้ไม่เป็นไรก็แต่ถ้ามองในแง่มุมก็คือ อ่าก็ยังดีที่ไม่มีเสียงโห่หรือว่าอะไรทั้งนั้น ซีเกมคราวที่แล้วที่เขมรเขามีการโชว์กุนขแมร์นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นอ่าเป็น ของของเราเป็นหมายถึงว่าของเราเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอารยธรรมของเราก็คือเรื่องของมวยไทยเลย ก็เลยหลายคนก็แซวแอบแซวว่าเอ๊ะเขมรจะรู้สึกยังไงคราวที่แล้วเขากุนขแมร์ของเราก็มวยไทยแต่ว่าทุกครั้งที่มีการแข่งขันมหกรรมกีฬาการอะไรต่างๆเนี่ยพิธีเปิดหรืออะไรที่เราจัดเราก็มีมวยไทยทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ อ่าบัวบัวขาวก็มาในรูปแบบเท่ๆเลย ก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ดูดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือท่าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่อะไรที่จำยากเพราะว่าเป็นท่าที่บัวขาว เวลาไปไหนหรืออะไรเงี้ยก็ไปแสดงด้วยใช้ใช้ท่านี้หรือว่าอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกนะครับดูแล้วเขาเวลาน้อยกันมากๆก็เลยเหมือนจับเอาไอ้ทุกอย่างมารวมๆให้พยายามให้มันสอดประสานแต่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่ใช้ในการแสดงดีนะครับดีมากไม่ว่าจะเป็น ผืนผืนผ้าบนสนามนี่ที่เหมือนเป็นผืนน้ำนะครับแล้วก็มีการฉายโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ละมาเป็นอะไรต่างๆแล้วก็มีการทำสระน้ำด้วยอะไรด้วยพยายามโชว์ในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครซึ่งก็สร้างความประทับใจถามว่าอลังการเท่าเขมรไหมก็ไม่แต่ว่าความแปลกใหม่ก็สร้างความฮือฮาเพียงแต่ในแต่ละครั้งบางช่วงเนี่ยมันมีช่วงที่แบบว่า ยืดเยื้ออันนี้ก็มันมันก็มากไปนิดนึง แต่ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดเลยกับงบประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างเลยแล้วก็เวลาเพียงที่นี้ผมมองว่าโอเค <laughs> ทำได้ถือว่าค่อนข้างสุดเหมือนกัน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ